เขาเป็นธรรมะ นี่ เมื่อเราเห็นชัดว่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในสกลร่างกายนี้ในรูปในนามนี้ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้ นะ มันก็เกิดความเบื่อ คำที่ว่าเบื่อนั่นนะไม่ใช่เบื่ออย่างมนุษย์เรานะ ไอ้ความที่เราว่ามันเบื่อกันคือไม่อยากจะรู้มันไม่ชอบมันไม่อยากจะเห็นมันไม่อยากจะพูดกับมันเนี่ย ถ้าเห็นเขาอะไรก็ไม่สมน้ำหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย เบื่อมันเนี่ยไม่อยากจะรู้มันไม่อยากจะพบอยากจะปะมันไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นมันนี่เบื่อ เบื่ออย่างนี้ไม่ใช่มันเบื่อนะนี่อุปาทาน รู้ไม่ทั่วถึง มันยิ่งเกิดความอิจฉาหรือพยาบาทเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้น ในสิ่งที่ว่ามันเบื่อนั่นเอง เบื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เบื่อโดยที่ว่าไม่เกลียดไม่รัก มีอารมณ์เกิดขึ้นมาก็เห็นว่าอันนี้มันไม่เที่ยงนี่ ที่ชอบใจเกิดขึ้นมาก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้เบื่อโดยวิธีอย่างนี้ เกิดเป็นนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายจากความกำหนัดรักใคร่ในอารมณ์นั้น ไม่ไปสำคัญมั่นหมายในอารมณ์เหล่านั้น ที่เราชอบมันหรือไม่ชอบมันนั้น ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จนให้มันเป็นเหตุทุกข์เกิด เพราะว่าเราเห็นแล้วทุกข์ ทุกข์ที่มันเกิดมาที่มันไม่รู้จักสุขที่มันไปยึดในสุขนั้นไปยึดในทุกข์นั้น ไปยึดในสิ่งที่ชอบนั้นไม่ชอบนั้นนี่มันเป็นเหตุให้ทุกข์มันเกิด ความรู้ไม่สม่ำเสมอในอารมณ์นั้นไปชอบอารมณ์อย่างนั้นไม่ชอบอารมณ์อย่างนี้ ทั้งสองอย่างนี้ มันเป็นทุกข์แต่เราไปชอบมันอย่างนั้น ไปยึดมั่นถือมันมันทุกข์เกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าของเราให้ตามต่อไปอีกว่าอะไรมันให้เกิดทุกข์อันนี้มันเป็นทุกข์แล้ว จึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอนว่าที่เรามาภาวนากันนี่พิจารณานี่ให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักเกิดเหตุเกิดของทุกข์ ให้รู้ความดับทุกข์ให้รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ของสี่อย่างนี้เท่านั้น ถ้าสิ่งทั้งหลายมันรู้เรานี้นะ ไอ้ทุกข์เกิดขึ้นมาเราก็รู้แล้วเมื่อรู้ตัวทุกข์ไอ้ทุกข์ที่มันมาจากไหนมันก็ต้องมีพ่อแม่เหมือนเราเกิดมาไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆเมื่ออยากจะให้ทุกข์หลับไปก็ไปตัดเหตุมันนั่นเสีย นี่มันเกิดทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่เราชอบ หรือเราไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่เราไม่ชอบตรงนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด รู้จักมันแล้วนะนี่ทุกข์มันเกิดเพราะเราอย่างนี้ ไปสำคัญมั่นหมายมันอย่างนี้ทุกข์มันก็เกิด ท่านว่ารู้จักทุกข์ รู้จักเหตุ เกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์ ถ้ารู้จักความดับทุกข์เช่นนี้เราก็คลายเกลียวมันออกมาสักที หมุนทางซ้ายมันจะไปหมุนทางขวามันก็ไปที คือมันเข้าไปเห็นว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นน่ะอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ถอนตัวมา นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดของทุกข์รู้จักความดับทุกข์ รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือมรรค เป็นมรรค ต่อมามันเป็นมรรคสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาชีโวสัมมากัมมันโตไปตามเรื่องมันเนี่ย เพื่อมันเห็นชอบในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะอันนี้มันเป็นข้อปฏิบัติ ให้เราจะเข้าไปหลับทุกข์ได้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ตรงต่อกับไปหาศีลหาสมาธิหาปัญญา มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เรื่องจิตใจของเราไม่ต้องไปนี่ เมื่อเราเห็นชัดเช่นนี้สิ่งทั้งสี่ประการนี้แหละที่เราจะ อยากจะให้มันรู้หรืออยากจะให้มันเห็น ตามความเป็นจริงของมัน เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงของมันอันนี้มันก็เป็นสัจธรรม มองไปข้างไหนข้างหน้าข้างขวาเนี่ย ข้างหน้าข้างหลังมันเป็นสัจธรรมทั้งนั้นมีความจริงของมันทั้งนั้น ดังนั้นผู้บรรลุธรรมะหรือผู้รู้จักธรรมะ ไปนั่งที่ไหนก็มีธรรมทั้งนั้นเนี่ย รู้จักธรรม นี่มันโกรธขึ้นมาอย่างนี้ก็รู้ว่าอันนี้มันไม่แน่ มันไม่มีราคาทั้งนั้นเนี่ยราคาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันหมดไปน้อยไป หมดไปน้อยไป เพราะเรารู้มัน ด้วยความรู้มันว่าอันนี้ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็มันมองเห็นเป็นสัจธรรมทั้งนั้นเนี่ย ใครจะนินทามันก็เป็นสัจธรรมของเขา ใครจะสรรเสริญมันก็เป็นสัจธรรมทั้งนั้นนะ ทีนี้มันจะเหลือแต่อาการของจิตที่มันหยาบ คืออะไรมันสะสมมาแล้วแต่นานๆถ้ามีความสุขเกิดขึ้นมามันก็รู้แต่มันวางนะ มีทุกข์เกิดขึ้นมามันก็รู้ว่าทุกข์คือรู้ตามเป็นจริงมันรู้ถึงมันซะ ถ้ารู้ถึงมันมันก็วางสุขถ้ารู้ถึงมันมันก็วางทุกข์ ถ้าเราไม่รู้ถึงมันเราก็ตะคุบมันก็จับให้มันแน่นเดี๋ยวมันก็กัดเราเท่านั้นเนี่ย ตะคุบมันดูสิ